สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์ วันนี้มาพร้อมกับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งรัฐบาลไทยนะครับ เป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งสองตัวนะครับนำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสามสูตรนะครับ แนวทางเลขเด่นบนล่างสองตัวนะครับเดินดีมายี่สิบงวดติดนะครับ ก็คือสูตรที่สามนะครับ นำมาลงเป็นแนวทางกับท่านผู้ชม หลายงวดแล้วนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างสามสูตรนะครับ แต่ที่เดินดีมายี่สิบงวดติดนะครับก็อยู่ในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามก็คือสูตรนี้นะครับ นำมาลงเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมหลายงวดแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรเลขเด่นบนล่างนะครับ สูตรที่สองก็เดินดีนะครับ แต่ว่าก็มีหลุดบ้างนะครับหลุดไม่เกินสองงวดนะครับถ้าหลุดเกินสองงวดนะครับจะไม่นำมาเป็นตัวหลักปล่อยนะครับไม่นำมาเป็นสูตรหลักนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่สามที่เดินดียี่สิบงวดติดนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้สองกับสามนะครับ มาที่สอง หนึ่งล่างนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับได้มาสองกับเจ็ด ก็เข้าที่สองเหมือนกันนะครับสองล่าง ส่วนสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาเก้ากับศูนย์ หลุดไปแต้มหนึ่งนะครับ เก้า ศูนย์นะครับ มาที่หนึ่งนะครับมาที่สอง หนึ่ง ในงวดนี้ก็จะนำแนวทางเลขเด่นบนล่างสามสูตร มาตามต่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสูตรเดินดีที่สุดนะครับก็คือสูตรที่สามสูตรนี้นะครับ เดินดีมายี่สิบงวดติดนะครับเลขเด่นบนล่างสองตัวนะครับ ในช่วงท้ายนะครับก็จะนำมาลงในแนวทางชุดตารางแบบนี้นะครับ พร้อมกับจับคู่ให้นะครับ อันนี้คือสูตรที่สามนะครับได้สองกับสาม สองกับสามมาที่สองนะครับในสูตรที่สาม สูตรที่สองก็มาที่เด่นสองนะครับ ในงวดนี้มาเฉพาะเลขเด่นนะครับมาตัวเดียวนะครับ อ่ามาสองตัวนะครับ สูตรที่สามมาสองกับสามมาสามบนด้วยนะครับ มาหก สามบนด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสูตรที่หนึ่งหลุดนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้หลุดนะครับ ก็ทำให้ชุดจับคู่หลุดนะครับในงวดในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ จับคู่ไปที่สอง ศูนย์นะครับมาสอง หนึ่งนะครับเจียดไปแต้มเดียวนะครับ สูตรที่สามนะครับเด่นสองตัวบนล่างก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในงวดของวันที่สองมกราคมนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับ สำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างสามสูตรนะครับ มาดูสูตรเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับในงวดนี้ หลุดนะครับสำหรับเด่นบนล่างสูตรที่หนึ่ง ในงวดของวันที่สองมกราคมนี้นะครับสูตรที่หนึ่งได้ไปที่ สูตรที่หนึ่งได้ไปที่สี่กับห้านะครับ นำหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็หลักพันบวกหลักร้อยนะครับนำมาบวกกัน เก้าบวกสิบ เก้าบวกสิบห้าได้ยี่สิบสี่นะครับ ได้มาที่เด่นสี่เพิ่มไปหนึ่งตัวนะครับได้มาที่สี่กับห้านะครับสูตรที่หนึ่ง มาดูเด่นบนล่างในสูตรที่สองกันต่อนะครับ สูตรที่สองในงวดวันที่สองมกราคมนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ ได้มาสองกับเจ็ดเข้าไปที่สองล่างนะครับ ในงวดวันที่สองมกราคมนะครับได้มาที่ เก้ากับสี่นะครับ นำหลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง นำมาบวกกันนะครับแล้วก็บวก รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบ สามครั้งแล้วก็หลักหน่วยสองครั้งนะครับ ในงวดนี้บวกกันได้ห้าสิบเก้านะครับ ได้เด่นตัวแรกมาที่เก้านะครับบวกห้า ได้เท่ากับสี่นะครับในสูตรที่สอง สูตรที่สองก็เดินดีนะครับ จากสถิติก็เดินดีมากนะครับ เป็นสูตรที่ยังไม่เคยหลุดติดกันสองงวดนะครับ ก็ยังนำมาเป็นสูตรหลักอยู่นะครับ มาดูในสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามเป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับ เดินดีมายี่สิบงวดติดนะครับ เด่นบนล่างสองตัวนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับได้มาสองกับสาม ก็เข้าไปที่สองล่างนะครับ แล้วก็หก สามบนนะครับ ในงวดนี้มาบนล่างเลยนะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดินดีมาตลอดนะครับ แล้วก็มาเดือน มาเดือนกันยายนนะครับแล้วก็มาจนถึงเดือน ธันวาคมนะครับล่าสุด ในงวดนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวไหนนะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ สาม สาม เก้า หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายสามตัวหนึ่งครั้งบวกสองคงที่นะครับ ในงวดนี้ได้มาที่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ในงวดนี้ได้มาที่หนึ่งกับสองนะครับ ในงวดของวันที่สองมกราคมนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในสูตรที่สามนะครับ เป็นสูตรที่เดินดีอันดับหนึ่งนะครับ แนวทางในสูตรที่สามนะครับเดินดีมายี่สิบงวดติดนะครับเดินดีมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ของสามสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับเดินดีมาอันดับที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งเดินดีมาอันดับสามนะครับ แต่ละสูตรก็เดินดีมาทุกสูตรนะครับ ครับก็ได้มาครบแล้วนะครับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งสองตัวสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้มาที่สี่กับห้าสูตรที่สองได้เก้ากับสี่ สูตรที่สามได้หนึ่งกับสองนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปลงในตารางนะครับ มาดูที่เลขเด่นชุดตารางในงวดของวันที่สองมกราคมนี้นะครับ ได้มาที่สี่ ห้านะครับเด่นชุดเด่นสูตรแรกนะครับ เก้า สี่ แล้วก็หนึ่ง สองนะครับเป็นสูตรที่สาม ชุดจับคู่ให้นะครับในงวดนี้จับคู่ให้ที่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ชุดสามตัวนะครับห้า สี่ สอง หนึ่ง เก้า สี่ แล้วก็สี่ สี่ หนึ่งนะครับ นำมาจับคู่เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมในงวดของวันที่สองมกราคมนี้นะครับ ในงวดของวันที่สองมกราคมนี้นะครับก็ขอให้ เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งทั้งสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองและสูตรที่สามนะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขเด่นบนล่างในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ